องฟ้าเริมมีแสงสว่างแน่เลยพี่น้องทองฟ้าเริ่มแจ่มใสเลยเด้อตอนนี้กระสิาพาไปอัปเดตเธอสุดท้ายนอสถานการณ์ระดับหนามที่เขตบ้านคงนออยพี่น้องทังกกระสิมาเบิ่งกันเพราะว่าเขาเห็นทองฟ้านี่แจ่มใสมากเป็นเวลาสามสัปโมงแหละแต่สี่หามงแรกมาจนหอดเดือนนี้ปัจจุบันนี่เป็นหกโมงสามสิบนาทีนอของวันที่สิบสี่เดือนที่ ปี 2, สองพันเศร้าหาพี่น้องเออหลายคนก็ว่ากันว่าที่ลึกเน,กนาะนามาถ่วมเดือน6กไปบบเคยเ็น่าสันเอาแต่หัวปีบางคนก็ว่ากัแมนเอาแต่หัวปีเอาแต่หัวปีหรีเขาก็เป็นบ้านหลกๆที่ถือแบบนั้นเดี๋ยวสิาพาไปเบิ่งยุ่งงหน่อยว่าระดับหนามพัน ประมาณได้แล้วเนาะมันสิมีสองบอนให้เลือกไปไอยูุกัวก็ได้อยู่้งงหน่อยก็ได้แต่ว่าอยู่้งงหน่อยเขาสิสังเกตง่ายกลัวแล้วก็เขาก็ไปสะดวกกลัวหลายคนก็เซ็นอัพคลิปหลายก็สิลำคาญเนาะโอ้ยล่ำคาญเด้อเฮาอัพเดทให้ฟังเพราะว่าเฮาวันนี้ไปขายเครื่องบ่มีอย่างหนึ่ก็เลยว่าเออมาอัพเดทคลิปให้ทุกคนเบิ่งนี่แหละเนาะไปเบิ่งบ้านเมืองน้ำกันช่องฝาฝาล้างพ้นนี่ก็สวยงามเลยน้องเนาะ ป่าลําโพนนี่สวยงามเสมอดังที่เพิ่นบอกพั่นแหละถูกต้องที่สุดโอคนหลายเนี่ยครัพี่น้องเฮาแนมีมุมนึงกงาเนาะตะเว็นกลังจะับขอาเิดกาน้น้้งเต็มให้หน้าพี่น้องเอ้ยคือเดนใจสນ่าเนาะ คนกับพวกอย่างเขาปลูกล่ะแล้วคนจะมาหลายแสบสมบูรณ์นี่เดพี่น้องระดับหนามเด้อเบิ่งป้างามแหงเด้ออ่ะบึงเนี้ยเซนยงงามเนาะแต่อันนี้บิ่งด้วยความอันนี้ความงามตามสายตาแต่ว่าสาวหน้าจะคล้องหน้าจะคล้องให้เข้ากับวงง่ามมันเทอดอกเนาะ ว่าบรรยากาศอยากบอกว่าท้องฝ้าแจ่มแจ้งสดใสแล้วเขาเหลือมเห็นแสงสว่างในท้องฝ่าเลยหลังจากสามวันสี่วันที่โบเห็นเลยท้องฝ่าสีฟ้าแบบนี้ค่ะแล้กก็เห็นแสงตะเวนแบบนี้เห็นบอกเราเหล่านี้ก็ได้เห็นแล้วน้ำลงได้ไหมลงได้หนึ่งลรือมือนีได้เห็นแสงแล้วที่นนองตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบนาทีนององวันที่สิบสี่เดือนพฤปีสองพันาห เนียค่ะด็กป่าเมื่ออีกล่ะเด็กกระปูเด็กป่าเมื่อมาพี่นอ้องคนเข้ามาไล่เถอะคนเข้ามาหลินได้ป่านนี้เขามาเที่ยวอันนั้นเข้ามาหลินมาเที่ยวเถอะมาอาบนา้ำพี่น้องมาหยางหยางนะพี่น้องือว่าระดับน้ำเดีลดลงได้หนึ่งนะพี่น้องเนาะเขาเจะขึ้นมาลดไล่เถอะปานนี้เป็นแนวเดีคือลดไลา,ลา่คนไล่เถอะ รถกระไล่เนาะเขามาย่างอย่างนี้เด้ลงลายตัวไปเด้ไปลงล้ได้นอนน่ะอันนี้เนาะลงลายตัวล้วชมเมื้อเช้านี้ขึ้นมาพี่แถวนี้ก็ยงอยู่เนาะลงลายตแล้วเนาะน้ลดลงลายเติบแล้วพี่น้องระดับน้ําเนาะเดได้ย่างได้ธรรมดาลบางเว้นนี่จะสิย่างได้แถวนี้จะย่างบ่ทันได้เด้อันี้เปลี่ยนจากอันนั้น ข้าวหย่านกไก่เป็นข้าวมะลินมะม่วงเนาะแหละหยียบกันเขามาฝางก็มาย่างหนามลินอยากว่าหนามพรวนพี่น้องคนมาย่างลินเต็มเลยคนมาหลังรถอมอีกไฟลุงสีบอ่ะลุงสิงบางคนก็มาแต่ให้แต่หน้าเนาะไปจอบหน้าจอบให้และ แต่เนอารเลยควันนนเอองเาจะเอารถมาหลาเนาะค่ะกันเอารถมาหลามือมืออื่นกันคือสีเบิรแล้วพี่น้องกัเดียระดับหนายูข้าเบงอยู่ต้นไม้ต้นนั้นเนาะกล่องบนบน่าจิซุมเห็นูพี่น้อง เมาย่างรีนพอดีชมวิวเบ่งบรรยากาศบรรยากาศของฝาปอดโปง่งเนาะมือนีเข้ามาเบ่งก็คือแบบว่ามีความวังแหน่หลังจากสองมือที่ผ่านมาโอ้ยสามมือแล้วพักมือมือว่านนีนอที่ว่าน้มได้ทาท่านี่ฝ่าก,ก็คือไม่มีหอดแซงแต่ว่าตอนแจ้งของมือน,นีตอนสวยตอนนี้คือไม่มีแสงด้วกัน แล้วตอนนี้เวลาหกโมงสามสิบน,นีแต่จะว,ว่าเหลือเห็นแสงสว่างมันหนาจีเห็นตแต่จเว้นคนแหละจะทำบดได้มาก <c oughs> ถ้าพามาเบุอกตอนทำเนะ้ะงานใกล้เติเลยได้ไหมงานหล่อหริอว่าคุณหน่อยคนกำมวนน้ำเนาะ บรรยากาศยา่อมริกันทน้องอ่ะเบื้องส่งวิวนรำกันเนาะส่งวิวน้ำถั่วเดินเดินจะไม่ถือจะพายกระโบยอยากให้มีดอกเงี้ยวนี้เดินมันหลีกเลี่ยงบ่อยพายผีบัติทางธรรมศาสตร์ทีน้องอ้าวิวดีดีที่น้องอ้วิวงามดีปลาทูเดือนหกเด้อพี่น้องเด้อนี่มันน้ำถั่วมเดือนหก มัวปีเลยคุณมาเตือนพี่น้องคุณมาเตือนวราแต่ละบันระหว่างกาเกี่ยมแล้วกาเกี่ยม,มหลายตาเนาะลงไปลงมากกับตาหลาไปแต่ว่าของฝ่ายปอดโกงแจมแจงแล้วสำหรับอยูเพื้่นที่ ว้าหลายตาได้คือเป็นวิ่งนี่หลายตาแห้งสำหรับมือเส่าน,นี้ได้ยินข่าวอย่สาะระวัตรน้องเคยบอกาวา่นาน้ำได้โล่งได้บกเบิรแล้วเขาก็ดีใจแหละแต่ว่าแน่นอนอยู่ขุนโบกมันต้องมาอังอยู่ว่าปี้แล้ว,ว่างสวยนี่อยู่ว่าปี้เขาจะการคอมเมนต์กันวา่าอยู่ว่าปี้เหลิมบ,บกแล้วกัน น้องค้งสะโดุนกับเตี้ยมหับมือเนาะน้องโคงสะโดุนกับเตี้ยมหับมือกับกับพับแดบประมาณนี้แหละหนังคุ้มแ้วก็ันโลคแน่แล้วหนังขึ้นแห้งตอนสว่างตอนเที่ยงหนังร้ายแห้งอีลีก็บคำมากกับโบกเนาะวันนี้ก็ไปโฮมยุบคนละเมืองศาสนาสมบูรณ์คุณพี่น้องจะได้ไปไล่โฮมกันที่ศาสนาสมบูรณ์ุในบ้านบาซุกุูแล้วก็เตรียมสีออกไปสู่คลองน้ำท้องครับพี่น้องเนาะ ย่างกาทุกคนกักาเกียมเนาะมีสติระวังด้วยกันต้องกับท่ามข่าวทุกคนเป็นห่วงทุกคนเด้อย่งกาในลำบากระวังระวังโตเลยกาเือบวชเสียหายทรัพย์สินมนแล้วของทุกคนเนาะว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงบ่หรือว่าทรัพย์สินที่มันอยู่ต่ำที่ต่ำแขยกขึ้นที่สูงเนาะ ก็ทางการพนักจะแจ้งเขาตลอดดอกว่าประมาณได้แล้วระดับน้ำให้ก้าเกี่ยมขันได้ขันได้เนาะดีทางการเพนักแจ้งตลอดว่าเออให้ก้าเกี่ยมเด้อยกง่ายสัดเงี้ยงยกง่ายสิ่งของถึงที่สูงพนักได้มีการแจ้งทุกทุกขันทุกทุกต้อนอยู่ไหนเพื่อให้เขามีความพร้อมนะโบเมนว่าเพ่นสปล่อยปลาละเลย หน้าเป็นสีสีก้มส่เนาะแต่ว่าของมักแสงแรงเมื่อน,นี้แสงงน,น้าบิลีงามเนาะเอา้าพี่น้องเป็นแังไ,งได้กับติดตามเบิ่งเด้อมืออื่นสิล่องหรือสีถุนหรือว่าแนวใดเจ้าว่าตามเบิ่งเนอในอันนั้นยังก่อสภาพอากาศถันมืออื่นเป็นบ่มีฝนแล้ว อยู่บ้านเท่านี่นะและะ้วกาน้ำกาซิลดลงอยูรูโบอ่อนอถาวายุนัง่งซารวังโบโตกอีกข้างนี้นะนะโบโตกอีกค่แะแต่ทางเข้ากับโบเป็นยังขอไถนะ่เนาะมันได้ได้แต่กาสีต้องนังน่งอยูแล้ถือว่าเป็นการตักเตือนเพื่อเป็นการทับมือสําหรับปีนี้ของสางมังคงเสดเ็จเฮานอวังวาทุกคนจะมีความพร้อมแล้วกา ดิสติกว่านี้อ,อีกสำหรับน,น,น้องๆของตลาดก่อนเดพี่น้องเด้อบ๊ายบายอูวิวงามอีก